สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเยอรมนีกับโปรตุเกสนะครับมารัวกันในครึ่งหลังนะครับ 1-2 ก็ถือว่าเฮเบานะครับ3ประตูเฮเบาๆไปเมื่อวานนะครับส่วนวันนี้ครับตัวเลือกก็ยังคงเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเกมระหว่างสเปนกับฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศนะฮะตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่2ชั้นครึ่งนะครับนะแล้วก็หน้าบอลเป็นสเปนครับเหนือกว่านิดนึงครับ โดยผลงานในการเจอกันช่วงหลังก็ล่าสุด2-1นะครับมี 2-1 0-2 1-0 แล้วก็ 0-1 ก็เท่ากับว่าสูง2ต่ำไป3ไปดูสเปนกันบ้างครับ3 4โอ้โห5เกมหลังนี่สูงหมดนะครับก็ 2-2 นะครับกับ 2-2 กับเนเธอร์แลนด์นะนี่เดือดเลยนะครับแล้วก็มี 3-2 1-2 3-0 นะครับ รวมทะลุเป้าหมดนะครับ แต่ว่าฝรั่งเศสนี่มี 2-0 2-0 นะครับ 1-3 0-0 แล้วก็ 1-2 เท่ากับว่าสูงแค่2ครั้งต่ำไป3ครั้งครับเกมนี้มันก็ตัดสินกันในเกมเดียวนะ นะครับดูแล้วเอาจริงๆเนี่ย คุณภาพของตัวผู้เล่นผมว่าแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับสเปนเองเนี่ยมันก็ ถือว่าดีกรีอะไรต่างๆอาจจะดูดีกว่าเล็กๆครับในช่วงนี้นะครับแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยมันแทบจะ เทียบเท่านะฮะคือเท่ากันนะครับมันสู้กันได้หมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าฝรั่งเศสเล่นเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับโอกาสที่จะพลิกชนะเลยมันก็มีนะครับโอกาสที่จะยิงได้ สำหรับทั้งสองทีมมันสูงแน่นอนครับคู่นี้ยังไง ก็อาจจะคล้ายๆคู่เมื่อวานอาจจะจบ 2-1 2-2 ขึ้นไปนะครับนะก็คู่นี้เอาจริงแค่ 2-1 ก็เฮเต็มแล้วดังนั้นน่ารักน่าลุ้นทีเดียวนะสำหรับสายสูงนะครับก็อ่ะนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันนะครับฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับสเปนกับฝรั่งเศสเตะตี 2ครับลอง เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับมองอย่างเซียนด้วยวันนี้ให้ happy เฮเต็มเหมือนเดิมเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ